สุดสัปดาห์นี้นะครับก็คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน หลายคนอาจจะกังวลนะครับว่าจะต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดจากปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์จะตั้งฉากกับพื้นที่กรุงเทพมหานคร พอดีในเวลา สิบสองนาฬิกาสิบหก นาที อาจจะทำให้อุณหภูมิสูงที่สุดในรอบปีหรือไม่นะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านอากาศแจ้งว่าเป็นจังหวะดีนะครับของคนกรุงเทพที่ช่วงนั้นจะมีฟ้าฝนตกลงมาช่วยคลายความร้อนกับช่วงเวลาที่คาดว่าจะร้อนที่สุดแห่งปี ชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณอากิระกิตนะโสภา
อาทิตย์นี้จะตั้งฉากหลุดเอ่อ
ปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ที่จะตั้งฉากกับกรุงเทพมหานครในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ ในทางดาราศาสตร์ประเมินว่าอาจทำให้อุณหภูมิขึ้นสูงที่สุดตามทฤษฎี แต่ผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศกลางกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ว่าปัจจัยของลมและฝนที่จะเกิดขึ้นในจังหวะเดียวกันกับวันที่ดวงอาทิตย์ตั้งฉากจะช่วยบรรเทาความร้อนที่จะพุ่งขึ้นสูงได้และคงไม่ใช่วันที่ร้อนที่สุดแน่นอน
ในหลายๆพื้นที่ทีเดียวนะครับแต่ว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนั้น เราก็คาดว่านะครับไอ้ตัวของความกดอากาศสูงจากประเทศจีนตัวนี้นะครับเห็นไหมครับเขาก็จะแผ่ลิ่ม ลงมาบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นนี่อากาศที่ ร้อนอยู่นี้มาเจออากาศเย็นเข้ามาปะทะแบบแรงๆนี้มันมันก็ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับซึ่ง ฝนฟ้าคะนองแบบแรงๆแบบนี้เนี่ยเราก็จะเรียกว่าเป็นพายุฤดูร้อนนะครับ
นอกจากจะมีลิ่มความกดอากาศสูงจากจีนที่จะเข้ามาทำให้เกิดฝนแล้วยังมีปัจจัยอื่นๆอีกเช่นลมทะเลเนื่องจากกรุงเทพมหานครมีพื้นที่อยู่ใกล้กับทะเลจึงมีลมจากทะเลมาช่วยทำให้อุณหภูมิไม่สูงมากนักและภูมิประเทศก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้อุณหภูมิแต่ละจุดแตกต่างกัน ย้อนดูสถิติตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เป็นต้นมามีเพียงแค่สองปีเท่านั้นที่อุณหภูมิของกรุงเทพมหานครสูงสุดในวันที่ดวงอาทิตย์ทำมุมตั้งฉากคือในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด อุณหภูมิ สามสิบเก้าจุดสี่ องศาเซลเซียส และปี สองพันห้าร้อยสอง อุณหภูมิ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงต้นเดือนเมษายนปีนี้ของประเทศไทยพบดีกรีความร้อนที่พุ่งทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียส เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ ทั้งที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก และจังหวัดกาญจนบุรี
ภาคเหนือนั้นอย่างที่เราทราบกันนะครับมีภูเขาสูงขึ้นสลับซับซ้อนมากมายนะครับในพื้นที่เหล่านั้นนี่ เป็นพื้นที่อับลมด้วยพออากาศร้อนๆมาปุ๊บลมไม่สามารถที่จะถ่ายเทเอาจากความร้อนที่หนึ่งเทไปอีกที่หนึ่งนะครับความร้อนก็จะมีการสะสมเพราะฉะนั้นนี่ในเมื่อได้รับความพลังงานในพื้นที่สูงอยู่แล้วเนี่ยได้รับพลังงานความพลังงานความร้อนมามากแล้วนี่มันก็ยังไม่สามารถจะถ่ายเทไปที่ไหนได้บ้างนะครับดังนั้นก็จะทำให้เห็นว่าอุณหภูมินั้นสูงขึ้นมา มามากทีเดียวนะครับ
ในทางทฤษฎีเมื่อโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์จะทำให้เกิดฤดูกาลและแกนโลกมีความเอียงที่ ยี่สิบสามจุดห้า องศาทำให้แสงอาทิตย์จะทำมุมตั้งฉากกับประเทศไทยซึ่งอยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตรสองครั้งต่อปี ซึ่งจะทำให้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ กรุงเทพมหานครจะรับพลังงานจากแสงอาทิตย์อย่างเข้มข้น ซึ่งจะทำให้กลางวันและกลางคืนเท่ากันพอดี
แล้วก็พอหลังจากนั้นพอโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ปุ๊บมันก็จะมีแนวตั้งฉากของดวงอาทิตย์เนี่ย ไปพร้อมๆกับโลกนะครับเห็นไหมครับว่ามันก็จะตั้งฉากไปก็ทำให้มีความเข้มของแสงนะครับตรงที่ตั้งฉาก ตรงไหนก็คือความเข้มของแสงมากความเข้มของแสงนั้นก็จะไป แปรผันโดยตรงนะครับกับอุณหภูมิด้วยนะครับหมายความว่าตรงที่ตั้งฉากตรงๆนั้นก็คือความเข้มแสงมากอุณหภูมิก็ต้องสูงสูงขึ้นนะครับเป็นตามทฤษฎีนะครับแต่ว่าบ้านเรานั้นอยู่ในเขตร้อนนะครับก็มีปัจจัยหลายๆอย่างทำให้อุณหภูมิณขณะนั้นก็ไม่ไม่ไม่ถูกไม่ไม่ตรงกับตามทฤษฎีนักมากนักนะครับ
การเกิดวันที่อุณหภูมิสูงสุดจึงต้องดูจากปัจจัยหลายอย่างเข้าประกอบกัน ทั้งการทำมุมกับดวงอาทิตย์ สภาพอากาศ และสภาพภูมิประเทศ ซึ่งไทยจะอยู่ในช่วงพายุฤดูร้อนในตอนที่ดวงอาทิตย์ตั้งฉากกับประเทศ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้วันที่ร้อนที่สุด มักจะมีฝนตกเสมอ อาขีระกิตนาโสภา NBT News Focus